สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนะคะจากศูนย์เมทัลชีทบลูสโคปเพชรบูรณ์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่หน่อยจะมาแนะนำนะคะ กันสนิมเท่ากับการจ่ายเงินเพิ่มนะคะ หมายความว่าแบบไหนนะคะ พี่หน่อยอธิบายแบบนี้ค่ะ ถ้าเราซื้อแผ่นหลังคานะคะที่มีสารเคลือบนะคะกันสนิมนะคะ เท่ากับว่าสามารถนะคะประหยัดได้นะคะ กันนะคะที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะในการ หรือเปลี่ยนเมื่อเจอปัญหาสนิมนะคะ หรือเปลี่ยนเมื่อเจอหลังคารั่วนะคะ นั่นคือเหตุผลนะคะที่มานะคะที่พี่หน่อยใช้คำว่ากันสนิมเท่ากับการจ่ายเงินเพิ่มนะคะค่ะ ถ้า ทุกคนนะคะทุกท่านนะคะสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะที่บริษัทสมศักดิ์หลังคาเหล็กนะคะ เรามีหลังคาเมทัลชีทนะคะที่กันสนิมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ซิงค์นะคะก็จะมีนะคะ ความหนานะคะศูนย์จุดนะคะ สองสามนะคะ ศูนย์จุดสองหกสองแปดนะคะจนถึงนะคะตัว ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะบลูสโคปแซกนะคะแล้วก็มีนะคะจนหนานะคะถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ด บลูสโคปซิงคารุมนะคะตัวนี้เรียกว่าเป็นพระเอกนะคะของ บลูสโคป นะคะเรียกว่ามีการรับประกันนะคะไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะคะค่า เอ แซด ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งตารางเมตรนะคะส่วนบลูสโคปแซกนะคะสีซิงค์ก็รับประกันนะคะไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะสิบ ปีนะคะมีมอกนะคะกันสนิมเท่ากับกันจ่ายเงินเพิ่มนะคะค่ะพี่หน่อยฝากไว้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ